สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กันในเกม Alone in the Dark Prologue หรืออยู่คนเดียวในความมืดอารัมภบทนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เอ่อตัวเกมตัวนี้เป็นตัวเกม demo นะแล้วก็เป็นตัวรีเมคนะครับจากเกมเดิมที่เคยมีอยู่แล้วนะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมไม่รู้จักเกมนี้มาก่อนเลยนะครับมารู้จักอีกทีก็ตอนมารีเมคแล้วเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมมากๆเลยนะ ส่วนตัวในเรื่องย่อนั้นใน Steam ก็ไม่ได้บอกอะไรไปมากนะครับบอกแค่ว่าตัว prologue เนี่ยเราจะเล่นเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเกรซนะก็ประมาณนี้ <laughs> แค่นั้นเองครับเอาเป็นว่าเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมไป อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนะครับคุณผู้ชมพอดีว่าตอนนี้แถวบ้านผมเนี่ยมันมีการก่อสร้างนะถ้าหากว่ามีเสียงอะไรเข้ามาเข้าไมค์เนี่ยแล้วรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม อ่านี่ไงน้องเกรซของเรา กำลัง ทำงานศิลปะเหรอ Alone in the Dark <laughs> มีการโฆษณาในเกมซ้ำอีกที อ่าฉีกทิ้งซะแล้ว อ๋อทำเปเปอร์มาเช่นะฮะ ทำหน้ากาก โอ้โหนึกถึงสมัยเด็กๆเลยอะสมัยอนุบาลผมก็ทำอย่างนี้เหมือนกันไอ้เปเปอร์มาเช่อย่างเงี้ย อ่ะค่อยๆระบายสีไป ดูทรงมันเหมือนวิชั่นเหมือนกันนะเนี่ย อืม เสียงอะไรอ่ะ ดังหนวกหู เฮ้ยดังไม่เลิกเลยอ่ะ ยังไง เอ้ยหมดอารมณ์ศิลปิน ใครมันทำเสียงดังหึ เกรซจะหมดอารมณ์ศิลปินเลย อ้าวเก็บแล้วเหรอโอเค ก่อนอื่นเลยมาสำรวจรอบๆกันก่อนนะครับอ่ะมีรูป ไหนดูซิกด E เหรอ
Not my best work if I'm being honest.
ไม่ใช่ผลงานที่ดีที่สุดถ้าฉันพูดตามตรงอะนะ โอเคมีอะไรอีกมีอันนี้
I can't wait to paint this. Gonna give it a big mustache.
จะแทบรอไม่ไหวที่จะทาสี อ๋อมันต้องไปจัดการกับเสียงรบกวนก่อนใช่ไหม โอเค นี่ล่ะ อุ้ยกล่องตัวตลกใช่ไหมเนี่ย มันจะโผล่มามาตุ้งแช่เปล่าเอ้ยอะ โอ้ยน้องเกรซหัวเราะ ผมไม่ชอบของเล่นอะไรแบบนี้เลยนะมันดูแบบน่ากลัว มีอะไรให้สำรวจอีกบ้างครับมีมาโยกอุ้ยเราโยกได้ด้วยมีระบบฟิสิกส์เดินชน อันนี้เตียงนอนของน้องเกรซโอ้โหห้องน้องนี่ก็หลอนเหมือนกันนะ สะสมแต่พวกดูดิตุ๊กตาอะไรเนี่ยหลอนมากอ่ะ หลอนไปหมดเอ้ยเจ้ย เอ้า ล้มด้วย ว้ายหัวขาดด้วยโอ้ my god โอเคน่าจะหมดแล้วนะไม่น่ามีอะไรแล้ว และอันนี้มีกระจก ว้าวสะท้อนได้จริงๆด้วยอ่ะคุณผู้ชมเห็นตัวเองในกระจกด้วยเออเจ๋งดีเว้ย มาเปิดประตูมา มาห้องเฮ้ย อุ๊ยอีกา เฮ้ย อ๋อประตูหน้าบ้าน ใครเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ยโอ้โหอาจารย์พุ frame rate ตกอีกไม่ก็ นี้ไม่มีอะไรนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอันนี้ประตูหน้าบ้านเหรอ เปิดเข้าไปดูสิ
Huh?
ฮะ ฮะ เมื่อกี้นั่นเป็นหน้าบ้านนี่ผมเห็นเป็นหน้าบ้านทำไมเปิดมาเป็นห้องน้ำอ่ะ เอ๊ะงง สำรวจโต๊ะเครื่องแป้งก่อน
Cassandra should be more careful with her medicine.
คาเซนด้าควรจะโอ้โหไม่ทันครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นของของพี่คาเซนด้านั่นแหละ โอ้โหซับเกมนี้เร็วเหมือนกันนะ นี่ ล่ะ
I already washed my hands today.
ฉันล้างมือแล้ววันนี้ อ่ะแล้วคือจะวันนี้จะไม่ล้างแล้วเหรอ ล้างทีเดียวแล้วไม่ล้างแล้ว เอ่อมีประตูไหนอีกประตูนี้เปิดได้ไหมครับ
Oh, goodness, you scared me.
โอ้คุณทำฉันตกใจ
What are you up to, Jeremy?
ทำอะไรอยู่เหรอเจเรมี่
To tell someone what is going on here.
ฉันต้องบอกใครสักคนว่ามัน เกิดอะไรขึ้นที่นี่ต้องลอง
I have to try.
ดู
You're not one of them, are you?
คุณไม่ใช่หนึ่งในนั้นใช่ ไหม
Please tell me, Grace. You,
ได้โปรดบอกผม ทีเกรซ
you're not a spy, are you?
คุณไม่ใช่สายลับใช่ไหม
Who's spy?
สายลับไหนอะ
Them, the others, all of them.
พวกเขา
No,
พวกเขา ทั้งหมด
you're too innocent.
โอ้ไม่
I'm too innocent.
คุณไร้เดียงสาเกินไป
I need to get this letter to my niece.
ฉันต้องเอาจดหมายนี่ส่งให้กับหลานสาวของฉัน
She would understand.
Just give it to the clerk, Mister Waits, and he'll post it.
ก็แค่เอาไปให้มิสเตอร์เวสแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งให้
No, he could be in on it.
ไม่
What if he won't post my letter?
ถ้าเขาไม่ส่งจดหมายฉันล่ะ
Then don't make it look like it's one of yours.
ก็อย่าทำให้มันดูเหมือนของคุณ สิเอามานี่
Here, let me do it.
โอ้โหคุณผู้ชมซับมันค่อนข้างเร็วถ้าผมแปลตรงไหนไม่ทันนี่ขออภัยด้วยนะครับผม แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะต้องอ่าปลอมแปลงจดหมายนะไม่ให้เขารู้ว่าเป็นของเจเรมี่ นี่ต้องให้เด็กทำ แม่ต้องให้ ถึงมือเกรซ
Miss Emily Hartwood, Dauphin Street, New Orleans.
มิสเอมิ ลี่ฮาร์ดวูด ถนนดอลฟิน นิวออร์ลีน
You don't have the number?
คุณไม่มี หมายเลขเหรอ
Not sure the postman's gonna find it without...
ไม่แน่ใจว่าคนส่งจดหมายจะหาเจอหรือเปล่าอ้าว
Jeremy? Where'd he go?
เจเรมี่ไปไหนแล้วอะ
I'll just post it myself then.
ฉันจะต้องไปส่งมันเองแล้วแหละ อ้าว
I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself.
ฉันจะเอา จดหมายนี้ไปส่งชั้นล่างที่สำนักงาน โอ้โห ซับเกมนี้เร็วจีมากๆนี่อะไร
How are there so many books in this house and still nothing I want to read?
มีหนังสือ มากมายในบ้าน แต่ฉันก็ไม่ได้อยากจะอ่านมัน <laughs> ไม่มีการ์ตูนไงมีแต่หนังสืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้วีลแชร์ครับ
I wish Batiste would drive me around all day.
ฉันหวังว่าบาติสจะขับพา ฉันไปรอบๆทั้งวัน
Maybe if I broke my leg.
ถ้าฉันขาหัก อย่าเลยน้องเกรซ อย่าเลยอย่าขาหักเลย อันนี้เครื่องพิมพ์ดีดทำอะไรได้บ้าง
Uh-oh, Cassandra, I'm touching your typewriter.
โอ้โอ้คาเซนด้า ฉันแตะเครื่องพิมพ์ดีดของเธอ <laughs> อันนี้ต้องเป็นเครื่องพิมพ์ดีดของรักของหวงของคาเซนด้าอย่างแน่นอนอันนี้กุญแจเหรอ อ่ากุญแจบันไดหลัก เฮ้ย จะไปบันไดหลักต้องใช้กุญแจด้วยเหรอ โอ้บ้านฝรั่งมันประตูมันกี่ชั้นวะเนี่ย โอเคภารกิจผมคือเอาจดหมายไปส่งชั้นล่างนะครับอันนี้ห้องน้ำ ก็ไม่มีอะไรนะ มีโซฟาเอ้ยสำรวจได้ด้วย
Look at this mess.
อ่าดูความยุ่งเหยิงตรงนี้สิทำไมอ่ะมันรกใช่ไหม น้องเกรซไม่ชอบ นี่หรือเปล่า อ๋อนี่ไงกุญแจ ใช้แล้วไป สู่บันไดหลักของบ้านนะฮะ โอ้ยกระตุกกระตุก มีการโหลดฉากหรือโหลดผี
They're so creepy.
โอ้ยพวกนี้มันน่ากลัว เออน่ากลัวจริง <laughs> ใครมันเอารูปปั้นมาตั้งอย่างนี้ในบ้านวะเนี่ย ดูแบบสยองอ่ะไม่เหมือนศิลปะนะเหมือนงานสยองสยองมากกว่าเว้ย โว้ว โอ้โหเสียงอะไร
Oh no, Jeremy, what have you done?
โอ้โนเจเรมี่ทำอะไรลงไป เอ้า เดี๋ยวน้องเกรซน้องไม่ตกใจเลยเหรอหืม ไม่ตกใจเลยเหรอ หรือว่ามันเป็นปกติของบ้านนี้ว่ะ น้องเกรซบอกว่าเจเรมี่ทำอะไรลงไปแสดงว่า ถ้าเราทำอะไรบางอย่างในบ้านนี้มันจะเปลี่ยนแปลง ภูมิประเทศแบบนี้เหรอ งง นี่เข้าได้ปะ ไม่ได้ไม่มีกุญแจ โอเคหาทางลงก่อน อายา น้องเกรซดูชิลมากเลยนะ ดูดิบ้านกลายเป็นเถาวัลย์ขนาดนี้ ยังชิลอยู่ได้ ไปครับลงชั้นล่างกัน วิ่งได้ไหมเนี่ยเอ่อวิ่งไม่ได้แฮะโอเคค่อยๆไปฮะ โหแล้วข้างล่างเหมือนจะเป็น โหมันเป็นบึงนะเนี่ยต้องย่ำน้ำไปนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้ my god
Stay.
อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> อยู่ตรงนั้นแหละเข้าใจไหม stay มีสัตว์ประหลาดด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมีจุด มีจุดที่ขอบบันได คืออะไร อ๋อน้องเกสปีนเลยโอ้โห แล้วทำอะไร ถีบ ถีบหมี อือ อือ ถีบทีเดียวไม่ได้ด้วยนะต้องถีบหลายทีอืออืออ๋อไม่ใช่กดค้างครับคุณผู้ชมต้องกดรัวๆ โอ้อ่าถีบลงไป โอ้โหน้องเกรซดูเชี่ยวชาญมากอะ <laughs> เหมือนแบบผจญภัยบ่อยอะ จะว่าไปหมวกที่น้องใส่มันก็ดูเหมือนหมวกนักผจญภัยอยู่นะพวกแบบนักเดินป่า โอเค ไปครับ อุ้ย อย่านะ ตกน้ำทีนี่ ดับเลยนะสู่ขิดเลย ไปเราต้องรีบไป อันนี้โดดข้ามไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปสิเออแหมเกรซอย่าง มาครับ เอาแล้วมันมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมากันเต็มเลย ปิดประตูก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะแค่ปิดประตูก็รอดแล้วเหรอไม่ใช่ว่ามันจะแบบพังประตูเข้ามาเหรอ ต้องล็อกปะไม่ต้องเนาะโอเค เย้ย เฮ้ยปลอดภัยไหมเนี่ย โอ้อันนี้อะไรอ่ะมีกระถางแตกอยู่
I suppose this mess pales in comparison to the foyer.
อ๋อ ไอเขาบอกว่าไอกระถางตรงเนี้ยที่มันแตกเนี่ยมันดูแบบมันดูแบบจืดชืดไปเลยอะถ้าเทียบกับไอไอที่อยู่ในห้องโถงเมื่อกี้ นะ เออ เปิด อ๋อเปิดเพลง
Oh, a little night music.
เออเปิดเพลงสักหน่อยนะ มีอะไรสำรวจอีกไหมครับ บนโต๊ะไม่มีอะไรเลย ประตูนี้ล่ะ อืม เปิดมา
Mister Waits!
มิสเตอร์เวสฮัลโหล
Hello?
อยู่ไหนอะจะส่งจดหมาย อันนี้ก็ไม่ได้ โอ้โหติดหมดเลยฮะคุณผู้ชมอ้าวผมต้องไปไหนวะเนี่ย หรือมันจะมีกลไกลับอะไรหรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวนะบนโต๊ะนี้ได้เหรอ อ๋อ ปีนเลยเราตัวเล็กไงน้องเกสสามารถปีนได้เลย อ่ะเข้ามาในห้องและ ห้องของคุณเวสนะคะ แล้ว เอาจดหมายมา อืมส่งเลยเฮ้ย เสียงอะไร อยู่ในความมืด เฮ้ยน้องเกรซ ข้างหลัง Alone in the Dark อ่ะแล้วยังไง จบแล้วเหรอ อ๋อยังยัง ยังไม่จบนะ <laughs> ยังมีต่อ อ่ามิสเอมิลี่ฮาร์ดวูดเอานี่มันจดหมายที่เราส่งออกไปเมื่อกี้นี่
Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic,
ฉันฝันว่าคุณลุงผูกคอ ตายเพราะว่าเรามาช้าไป
but we were too late. The house looked different, but it was still called Derceto.
บ้าน นี้ มันดูไม่เหมือนเดิม
Definitely a weird place.
เป็นสถานที่ ที่แปลกแน่นอน
Feels like I've been here before. I just can't think why.
รู้สึกเหมือนเคยมาที่นี่
Let's not waste any time, Detective.
อย่าเสียเวลาเลยคุณนักสืบ
Yeah, you're right.
ใช่คุณพูด ถูก
Let's go get your uncle, Miss Hartley.
ไปหาคุณลุงของคุณกันเถอะ เอาแล้วจบแล้วครับคุณผู้ชมปะโท นึกว่าจะยาวกว่านี้ โอเคครับคุณผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Alone in the Dark Prologue นะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับและถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมด้วยนะ เอาไว้เราเจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ